นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อภิทเรธกัลยาอภิทเรธกัลยาเน ปาปาจิตตังนิวารเย ทันทังหิกรโตปุญญัง ปาปัสมิงระมตีมโน ติ ณบัดนี้ จากรับประทานแสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาศาสนธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า ในอัคคบูชากถา กล่าวพรรณนาถึงเรื่องการบูชาที่ล้ำเลิศ ตามนัยยะแห่งพระบาลี ในธรรมบทขุตกนิกาย เพื่อเป็นการอนุโมทนาในกุศล บุญญาราศี และเพื่อเป็นปฏิการะฉลองศรัทธาประดับปัญญาบารมี เพิ่มพูนกุศลบุญญาราศีแก่ท่านสาธุชนทั้งหลายซึ่งมาร่วมในการ ประกอบพิธี สมโภชน้ำสงฆ์และพระไตรพระราชทานในวันนี้ เพราะฉะนั้นอาตมาภาพจะได้นำธรรมีกถาส่วนนั้นมาชี้แจงแสดงพอสมควรแก่เวลา ในวันนี้ ทางวัดพระธาตุดอยสุเทพนำโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดี เจ้าคณะภาค 7 เจ้าวาดวัดพระธาตุดอยสุเทพ ได้ปรารภประเพณีการ บูชาการไหว้ พระบรมธาตุ เจ้าดอยสุเทพ จึงจัดให้มีการสมโภชน้ำสงฆ์พระราชทานและพระไตรพระราชทาน ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ได้ทรง พระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานถวายเพื่อเป็นการบูชาพระบรมธาตุดอยสุเทพ เพราะฉะนั้นทางพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะภาค 7 เจ้าวาดวัดพระธาตุดอยสุเทพจึงจัดให้มีการสมโภชน้ำสงฆ์พระราชทานและผ้าไตรพระราชทานเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีพระราชศรัทธาต่อพระรัตนตรัยมีพระราชศรัทธาต่อพระพุทธศาสนา ในขณะเดียวกันก็เป็นการเชิญชวนให้ศรัทธาสาธุชนชาวจังหวัดเชียงใหม่และศรัทธาสาธุชนทั่วไปนั้นได้มีโอกาสได้ร่วมในการบำเพ็ญกุศล มีโอกาสได้ร่วมในการอนุโมทนาบุญกุศลส่วนนี้เพราะฉะนั้นจึงจัดให้มีการสมโภช น้ำสงฆ์พระราชทานและผ้าไตรพระราชทานนั้นตั้งแต่วันที่ 4 พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ 11 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ ทั้งหมดทั้งมวลนั้นปรารภถึง เทศกาลวิสาขบูชา ซึ่งวันวิสาขบูชานั้นทางวัดพระธาตุดอยสุเทพ ได้มีพิธีกรรมเป็นประเพณีที่สืบสานมายาวนาน ก็คือการประเพณีเตียวขึ้นดอยไหว้สาบารมีพระธาตุพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพ แล้วก็มี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานน้ำสงฆ์และผ้าไตรพระราชทานก็ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณและก็พระราชศรัทธาที่ทรงมีต่อวัดพระธาตุดอยสุเทพต่อพระพุทธศาสนาต่อพระรัตนตรัย การที่ท่านทั้งหลายได้มีโอกาสร่วมในการ บำเพ็ญกุศลอย่างนี้ ถือว่าเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลที่สำคัญ เพราะ วันวิสาขบูชานั้นถือว่าเป็นวันที่มีความสำคัญ เพราะว่าเป็นวันคล้ายวันประสูติคล้ายวันตรัสรู้และก็คล้ายวันเสด็จดับขันธปรินิพพาน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังนั้นชาวพุทธเราจึงจัดให้มีการบูชาเป็นกรณีพิเศษ ซึ่งหลายที่หลายแห่งก็อาจจัดเฉพาะในวันวิสาขบูชาแต่วัดพระธาตุดอยสุเทพนั้นจัด ให้มีการประกอบพิธีต่างๆบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลมีการแสดงพระธรรมเทศนาเพื่อให้ญาติโยมสาธุชนนั้นได้มีโอกาสได้ ฟังธรรมะ ได้มีโอกาสได้เสริมสร้างปัญญาให้เกิดมีแก่ตัวท่านเอง อันนี้เป็นเมตตาธรรมที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีนั้นประสงค์ที่จะให้เกิดแก่ญาติโยมสาธุชน ไม่ประสงค์ที่จะให้เกิดเฉพาะในเรื่องการถวายทานการรักษาศีลเท่านั้นแต่ประสงค์จะให้เกิดญาติโยมนั้นเกิดธรรมะเกิดดวงปัญญาที่จะสามารถนำปัญญานำธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้เพราะฉะนั้นนอกเหนือจาก ให้ญาติโยมมาร่วมแล้วก็มีการถ่ายทอดสด ให้สาธุชนทั่วโลกนั้นได้มีโอกาสชื่นชมอนุโมทนาอันเป็นบุญเป็นกุศลอีกส่วนหนึ่ง การที่เราท่านทั้งหลายได้ทำการบูชานั้นถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล การบูชามีสองอย่างอย่างที่หนึ่งก็เรียกว่าอามิสบูชา การบูชาด้วยวัตถุสิ่งของอย่างที่สองก็คือ ธรรมบูชาหรือการบูชาด้วยธรรมะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าปฏิบัติบูชาก็คือการบูชาด้วยการปฏิบัติ อามิสบูชานั้นเราเห็นโดยทั่วไปการที่ท่านทั้งหลายจัดดอกไม้ธูปเทียนจัดสิ่งของต่างๆนั้นมาบูชา องค์พระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพก็ตามหรือบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็ตามนั้นถือว่าเป็นส่วนของอามิสบูชาอันนี้เป็นการบูชาอย่างหนึ่งที่มีผล แต่การบูชาอีกอย่างหนึ่งนั้นก็คือธรรมบูชาหรือที่เราเรียกกันโดยทั่วไปก็คือปฏิบัติบูชา ปฏิบัติบูชานั้นก็คือการนำธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาประพฤติปฏิบัติ นำธรรมะนั้นมาสู่จิตใจของเรา เพราะฉะนั้นการบูชาด้วยวิธีการอย่างนี้ถือว่าเป็นการบูชาที่สำคัญ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเปรียบเทียบว่า ในการบูชาทั้งสองอย่างนี้ ทั้งอามิสบูชาทั้งปฏิบัติบูชาหรือธรรมบูชา ล้วนมีผลทั้งสิ้นแต่เมื่อเอาทั้งสองอย่างมาชั่งน้ำหนักแล้ว ธรรมบูชาหรือปฏิบัติบูชานั้นถือว่าเป็นการบูชาที่ล้ำเลิศ เป็นการบูชาที่ประเสริฐที่สุดธรรมบูชาหรือปฏิบัติบูชาประเสริฐกว่าอามิสบูชาเพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายในวันนี้ หรือว่าในช่วงเทศกาลวิสาขบูชาที่มาร่วมกันอนุโมทนาร่วมกันบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลนี้ถือว่าได้สร้างการบูชาที่ยิ่งใหญ่นอกเหนือจากอามิสบูชาแล้วเราได้ทำ ปฏิบัติบูชาหรือธรรมบูชา ปฏิบัติบูชาหรือธรรมบูชาดูได้อย่างไร ดูได้จากการที่เราท่านทั้งหลายปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การถวายทานถือว่าเป็นการปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านำคำสอนของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าสอนให้เราทำความดีคือการให้ทานการรักษาศีล เพราะฉะนั้นการให้ทานการรักษาศีลที่มุ่งจะปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ตามการสวดมนต์ไหว้พระการเจริญสมาธิภาวนาต่างๆก็ตาม มุ่งที่จะปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหมดทั้งมวลนั้นถือว่าเป็นธรรมบูชาหรือปฏิบัติบูชาซึ่งเป็นบูชาที่ล้ำเลิศเป็นบูชาที่มีผลเลิศ โดยสรุปก็คือว่าในเทศกาลอย่างนี้เราได้มีโอกาสสร้างบุญสร้างกุศล เราได้มีโอกาส ทำจิตใจของเรานั้นให้เว้นจากความชั่วความไม่ดีไม่งามต่างๆจึงจัดได้ว่าเป็นบูชาเป็นการบูชาด้วยวิธีการที่ล้ำเลิศสมดังพระบาลีที่ยกเป็นนิเขปบทในเบื้องต้นว่าอภิทเรถะกัลยาเนปาปาจิตตังนิวารเย ทันทังหิกรโตปุญญังปาปัสสมิงละมติมโนแปลความเป็นภาษาไทยว่า พึงรีบทำความดีพึงห้ามจิตจากความชั่วเพราะเมื่อ ทำความดีช้า ใจ ย่อมยินดีในความชั่วดังนี้ พึงรีบทำความดีพึงห้ามจิตจากความชั่วเพราะเมื่อทำความดีช้าใจย่อมยินดีในความชั่วดังนี้ ตามพุทธพจน์บทนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงสอนให้ชาวโลกทรงสอนให้พุทธบริษัทนั้นให้เร่งขวนขวายในการทำความดีให้ห้ามจิตใจจากบาปก็คือความชั่ว ความดีก็คือบุญกุศลคุณงามความดีต่างๆพระองค์สอนให้รีบทำให้รีบเร่งทำ อย่าผัดวันประกันพรุ่งในขณะเดียวกันก็พยายามป้องกันจิตใจของเราจากบาปจากความชั่วความทุจริตต่างๆเหตุไฉนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงสอนให้เรา รีบทำความดีสอนให้เราห้ามจิตจากความชั่ว พระองค์ทรงแสดงเหตุผลว่าเพราะเมื่อเราทำความดีช้าหรือทำบุญช้า ใจของเรานั้นก็จะน้อมไปในความชั่วหรือในบาป ใจของเราก็จะยินดีในความชั่วในบาปเพราะฉะนั้นต้องรีบมีโอกาสสร้างบุญสร้างกุศล มีโอกาสทำคุณงามความดีต้องรีบทำท่านผู้รู้จึงแต่งเป็นคำกรอนไว้ว่า บุญคุณงามความดีเริ่มที่จิต หากเกิดคิดจะทำอย่าหวั่นไหว รีบขวนขวายขณะนั้นในทันใด ก่อนจิตใจเดียดฉัน จะผันแปร เมื่อทำบุญล่วงกาลเนิ่นนานนัก จิตก็จักตกต่ำเดี๋ยวย่ำแย่ ยินดีในบาปเชียวเลิกเหลียวแล ยากจะแก้กลับลำมาทำดี เพราะฉะนั้นคนเราทุกคนนั้น หากเราทำบุญช้า หากเราทำความดีช้าใจมันก็จะน้อมไปในความชั่วในความไม่ดีไม่งามต่างๆเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือว่าต้องรีบเร่งทำบุญทำกุศลรีบเร่งทำคุณงามความดีต่างๆในขณะเดียวกันก็พยายามห้ามจิตห้ามใจจากบาปจากความชั่วความทุจริตต่างๆเพราะฉะนั้นพระธรรมเทศนาในวันนี้ ก็จะให้ญาติโยมทั้งหลายได้ มีเป้าหมายให้ญาติโยมทั้งหลายได้กำหนด2ประเด็น ประเด็นที่1ก็คือให้เร่งทำความดีเร่งทำบุญทำกุศล ประการที่2ให้ห้ามจิตให้ป้องกันจิตใจนั้นจากบาปจากความชั่วทุจริตต่างๆ เพราะฉะนั้นการห้ามการรีบทำความดีการห้ามจิตจากความชั่วนั้นถือว่าเป็นการปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถือว่าเป็นการบูชาพระพุทธเจ้าด้วยการบูชาที่ยิ่งใหญ่ด้วยการบูชาที่ล้ำเลิศด้วยการบูชาที่มีพรานิสงส์มี ผลมีอานิสงส์มากนะเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายขอให้ปลื้มอกปลื้มใจว่าวันนี้ในช่วงนี้เราได้มีโอกาสทำบุญได้มีโอกาสทำการบูชาที่ยิ่งใหญ่ วัตถุประสงค์ประการแรก เพื่อต้องการให้ญาติโยมทั้งหลายได้เร่งทำบุญทำกุศลเร่งสร้างคุณงามความดี เหตุไฉนเราต้องทำบุญกุศลต้องทำบุญคุณงามความดีทำไมต้องเร่งทำทำไมต้องรีบทำที่เหตุผลที่เราต้องรีบทำต้องเร่งทำนั้นเพราะอะไร เพราะคนเราทุกคนนั้น มีสิ่งสำคัญ3อย่างที่เราไม่สามารถจะเรียกกลับคืนมาได้ อย่างที่หนึ่งก็คือโอกาสดีๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิต อย่างที่สองก็คือคำพูดที่เปล่งออกไปแล้ว อย่างที่สามก็คือเวลาที่ผ่านไปโดยไร้ประโยชน์ สามอย่างนี้เมื่อผ่านไปแล้วเราไม่สามารถที่จะเรียกกลับคืนมาได้ ประการแรกโอกาสดีๆที่ผ่านเข้ามา บางครั้งเนี่ยโอกาส ไม่ใช่เข้ามาหาเราง่ายนัก โอกาสที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีเจ้าคณะภาค 7จัดให้มีการสมโภช น้ำสงฆ์พระราชทานและผ้าไตรพระราชทาน จัดให้เราท่านทั้งหลายได้มีโอกาสมาร่วมบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลถวายทานรักษาศีลเจริญภาวนาฟังเทศน์ฟังธรรม โอกาสอย่างนี้ไม่ใช่ง่ายนัก เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้รับโอกาสอย่างนี้ก็พยายามฉวยโอกาสนั้นโดยเฉพาะโอกาสในการสร้างคุณงามความดีสร้างบุญสร้างกุศล โอกาสนี้อาจจะไม่มีเวลาหันกลับมาหาเราก็ได้ หรือแม้ในลักษณะอื่นโอกาสดีๆต่างๆในชีวิตของเรา บางครั้งการทำงานบ้างสิ่งนั้นบ้างสิ่งนี้บ้างเข้ามาในชีวิตเรา บางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าเช่นหน้าที่การงานต่างๆบางทีถ้าเรามองว่าหน้าที่การงานไม่สมกับความรู้ความสามารถของเรา เพราะฉะนั้นอย่ารับซะดีกว่าอันนี้ก็เป็นการทิ้งโอกาสซึ่งบางครั้งบางจังหวะนั้นเมื่อโอกาสเสียไปแล้วเราไม่สามารถที่จะเรียกกลับคืนมาได้การสร้างบุญสร้างกุศลก็เช่นเดียวกันเรามีโอกาสเมื่อไรต้องทำทันที อย่าทิ้งโอกาสนั้นให้หายไป อันนี้เป็นอย่างแรก โอกาสดีๆที่ผ่านไปเราเรียกกลับคืนมาไม่ได้ อย่างที่สองที่เราเรียกกลับคืนมาไม่ได้ก็คือคำพูด คำพูดของคนเรานั้นถ้าเปล่งออกไปแล้วเราไม่สามารถจะเรียกกลับคืนมาได้เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือต้องพยายามพูดสิ่งที่ดีพูดสิ่งที่เป็นปิยวาจาให้เกิดคุณเกิดประโยชน์แก่กันและกันคำพูดนั้นต้องก่อให้เกิดความรักเกิดความสมัครสมานสามัคคี อย่าพูดอะไรก่อให้เกิดความแตกแยก อย่าพูดอะไรทำให้คนฟังนั้นเกิดความรู้สึกที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นคำพูดแต่ละคำนั้นเราต้องตระหนักต้องใส่ใจว่า อย่าพูดให้คนอื่นเสียหาย อย่าพูดให้คนอื่นเสียหน้า อย่าพูดให้คนอื่นเสียใจ อย่าพูดให้คนอื่นเสียความรู้สึกเพราะคำพูดที่ไม่ดีที่เราทำให้คนอื่นเสียหน้าทำให้คนอื่นเสียหายทำให้คนอื่นเสียใจทำให้คนอื่นเสียความรู้สึกนั้นหากเปล่งไปแล้วพูดไปแล้วเราไม่สามารถที่จะแก้ไขได้นี่เป็นประการแรกนี่เป็นประการที่สองที่เราไม่สามารถจะเรียกกลับคืนมาได้เพราะฉะนั้นคำพูดแต่ละคำเปล่งออกไปต้องมีความระมัดระวัง อย่างที่สามก็คือเวลา เวลาที่ผ่านไปโดยไร้ค่าโดยไร้ประโยชน์นั้นเราไม่สามารถที่จะเรียกกลับคืนมาได้ บางทีเราอาจจะนึกว่าวันนี้ผ่านไปแล้ว อยากจะทำอะไรอยากจะให้ทานอยากจะรักษาศีลอยากจะเจริญภาวนาอยากจะทำหน้าที่ สิ่งนั้นสิ่งนี้ อยากจะทำวันนี้แต่เผอิญวันนี้ไม่ได้ทำเอาไปพรุ่งนี้ก็แล้วกันเอาพรุ่งนี้ไม่ได้ทำเอาไปวันหน้าก็แล้วกัน อันนี้ถือว่าตั้งอยู่ในความประมาท เพราะฉะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสให้ความสำคัญกับวันเวลาเพราะฉะนั้นวันเวลาแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย มันหมายถึงว่าชีวิตของเรานั้นมันลดน้อยถอยลงไปทุกวันทุกวัน เรามีอายุเท่านี้ไม่ใช่ปลาบปลื้มปิติยินดี ที่ไหนได้อายุของเรานั้นสั้นลงไปทุกวันทุกวันเพราะฉะนั้นอย่าประมาทในชีวิตเงินทองนั้นเราสามารถที่จะหากลับคืนมาได้แต่วันเวลานั้นเราไม่สามารถที่จะเรียกกลับคืนมาได้ อันเงินทองหล่นหายย้อนไปหา ยังมีท่าหวังพบประสบสม แต่เวลาผ่านไปไม่ปารมจะนิยม ย้อนหลังอย่าหวังเลย นะเพราะฉะนั้นสามสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่มีโอกาสที่จะย้อนกลับคืนมาได้เรามีโอกาสได้สร้างคุณงามความดีก็ต้องรีบทำนะนี่คือเหตุผลที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้คนเหล่านั้นต้องรีบทำต้องเร่งทำเหตุไฉนเราต้องทำบุญกุศลคุณงามความดี เราก็ต้องถามตัวเราเองว่า ในชีวิตของคนเหล่านั้นเราต้องการอะไร ท่านทั้งหลายก็คงตอบโดยไม่ลังเลสงสัยว่า สิ่งที่เราต้องการก็คือความสุข เราอยากได้ความสุข ชีวิตที่เราทำทุกสิ่งทุกประการด้วยความเหนื่อยยาก ทำงานทำการศึกษาเราเรียนทำงานทำการประกอบอาชีพต่างๆ ทั้งหมดทั้งมวลนั้นเพื่อให้ชีวิตของเรานั้นมีความสุข การสร้างบุญสร้างกุศลถือว่าเป็นเหตุแห่งความสุข พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสบอกว่าสุโขปุญญัสสะอุจโยการสั่งสมบุญนำความสุขมาได้การสั่งสมบุญเป็นเหตุของความสุขเพราะฉะนั้นเราอยากได้ความสุขเราอยากพบแต่ความสุข สิ่งที่เป็นเหตุของความสุขก็คือบุญกุศลคุณงามความดี จึงเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องทำเราอยากได้ผลอย่างนี้เราก็ต้องสร้างเหตุอย่างเดียวกันหว่านพืชเช่นใดได้ผลเช่นนั้นอยากได้ความสุขก็ต้องสร้างเหตุแห่งความสุขคือความดีคือบุญกุศลคุณงามคือบุญกุศลคุณงามความดีก็ตาม ความดีทางกายความดีทางวาจาความดีทางใจ หรือการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาทั้งหมดทั้งหมดทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นความดีทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นต้องรีบทำความดีเพราะใจของคนเราเนี่ย มันเป็นสนามต่อสู้ระหว่างความดีกับความชั่ว หากเรา ประมาทหากเราไม่ให้โอกาสความดีนั้นความชั่วก็จะได้โอกาสทันที เหมือนพราหมณ์คนหนึ่งชื่อว่า เหมือนพราหมณ์คนหนึ่งเป็นคนที่มีความยากจนเข็นใจ พราหมณ์คนนี้ วันหนึ่งในวัดพระเชตวันนั้นมีการ จัดให้มีการแสดงพระธรรมเทศนามีการฟังธรรม พราหมณ์เมื่อทราบข่าว ก็ด้วยความยากจนก็ผลัด กับภรรยาก็คือนางพรามณีว่า ในเวลากลางวันนั้นให้นางพรามณีไปเวลากลางคืนนั้นตัวเองไปเพราะว่ามีผ้าสบายเฉียงผ้าห่ม สำหรับจะไปฟังธรรมนั้นเพียงผืนเดียวเพราะฉะนั้นต้องสลับสับเปลี่ยนกันไป กลางวันพระนางพรามณีก็ไปกลางคืนตาพราหมณ์ก็ไป ตาพราหมณ์นั้นพอฟังธรรมเทศนาจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฟังพระธรรมเทศนาไปในปฐมยามยามต้นเกิดศรัทธาเลื่อมใส อยากจะถวายผ้าสบายเนี่ยแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบูชากันเทศ แต่พอคิดว่าอยากจะถวายแค่นั้นแหละ มัจฉริยจิตหรืออกุศลจิตเนี่ย นะ อกุศลจิตก็คือจิตฝ่ายร้าย มันแฝงเข้ามาในจิตใจของเราในใจของเรามีทั้งฝ่ายดีมีทั้งฝ่ายร้าย มันก็เข้ามาในลักษณะเหมือนคนหวังดีเหมือนมิตรที่หวังดี ตักเตือนว่าเฮ้ย เอาผ้าไปถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วจะเอาผ้าที่ไหนใช้ล่ะ นะเป็นเหมือน หวังดีประสงค์ร้าย มาเตือนสติ พราหมณ์ ในเบื้องต้นนั้นเกิดศรัทธา คิดจะถวาย เพราะไอ้จิตฝ่ายอกุศลมัจฉริยจิตจิตตนีเนี่ยมันมาตักเตือนแค่นั้นเอ้ยถ้าถวายไปก็ไม่เหลือสิไม่มีอะไรที่จะใช้ แพ้ นะจิตฝ่ายกุศลแพ้จิตฝ่ายอกุศล ตัดใจไม่ได้ แล้วก็ฟังพระธรรมเทศนาต่อไป พอถึงมัชฌิมยามเกิดศรัทธาจิตอยากจะถวายอีกแต่ไอ้อกุศลจิตมันก็มาทักท้วงอีกตัดใจไม่ได้แพ้อีกวาระที่สอง พอวาระที่สาม เกิดศรัทธาเลื่อมใสไอ้มัจฉริยจิตมัน มาตักเตือนอีกพราหมณ์ไม่ฟังแล้ว ตัดใจถวายผ้าสบายแก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมทั้งเปล่งอุทานว่าชิตังเมชิตังเมเราชนะแล้วเราชนะแล้วคือชนะความตระหนี่ชนะอกุศลที่อยู่ในใจของตัวเองได้ พระเจ้าปเสนทิโกศลกษัตริย์แห่งแคว้น โกศลซึ่งฟังพระธรรมเทศนาอยู่ในที่นั้นด้วย ได้ยินใครเปล่งอุทานว่าชิตังเม ซึ่ง คำพูดอย่างนี้น่าจะเป็นคำพูดของพระเจ้าแผ่นดินเท่านั้นแต่พอได้ยินคำว่าชิตตังเมนั้นเกิดความสงสัย อ๋อพราหมณ์คนนี้ก็เลยถามพอถามที่มาที่ไปแค่นั้นว่าอ๋อพราหมณ์สามารถชนะกิเลสในใจของตัวเองได้ก็เกิดความเลื่อมใส พระราชทานทรัพย์สินเงินทองให้กับ พราหมณ์คนนี้ นี่คืออานิสงส์ของการบูชา ที่เลิศ แก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รีบทำเนี่ยอกุศลจิตมันก็จะเข้ามาเป็นฝ่ายชนะแต่ถ้าเราตั้งใจตัดใจได้เด็ดขาดกุศลจิตความคิดฝ่ายดีมันก็จะชนะนี่เป็นอย่างแรกก็คือให้เร่งทำคุณงามความดีต่างๆบุญกุศลคุณงามความดีต่างๆประการที่สองให้ห้ามจิตจากความชั่ว ปาปาจิตตังนิวารเย ทำไมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สอนให้เรา ห้ามหรือป้องกันจิตใจเนี่ย จากความชั่วความไม่ดีหรือจากบาปต่างๆเราก็ต้องถาม ต่อไปว่า ในชีวิตของคนเราเนี่ย เราต้องการความสุขแล้ว สิ่งที่เรากลัวที่สุดคืออะไรคือความทุกข์ ความทุกข์เป็นสิ่งที่เรา หวาดกลัวเป็นสิ่งที่เราไม่อยากพบไม่อยากเจอ การศึกษาเราเรียนการประกอบอาชีพการงานการทำอะไรต่อมีอะไรต่างๆนั้น เราทุกคนนั้นมุ่งให้เกิดความสุข ในขณะเดียวกันเราก็มุ่งเพื่อจะป้องกันความทุกข์ความเดือดร้อนความวิบัติเสื่อมเสียต่างๆอันเหตุของความทุกข์นั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสบอกว่า ทุกโขปาปัสสะอุจโยการสั่งสมบาปคือความชั่วนั้นนำทุกข์มาให้ เพราะฉะนั้นเหตุของความทุกข์ความเดือดร้อนต่างๆก็คือความชั่วทางกายทางวาจาทางใจ ครั้งหนึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จไปบิณฑบาตในเมือง สาวัตถีในระหว่างทางนั้นมีพวกเด็กวัยรุ่นกำลังจับปลาอยู่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็แทนที่จะห้ามว่าอย่าจับปลาเลย ก็ตรัสถามพวกเด็กวัยรุ่นกลุ่มนี้ว่า พวกเธอกลัวบาปกลัวทุกข์ไหม เด็กทุกคนก็กราบทูลว่ากลัวทั้งนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสบอกว่าเมื่อกลัวความทุกข์ก็อย่าทำบาป เพราะบาปนั้นเป็นเหตุของความทุกข์ความเดือดร้อนต่างๆที่จะพึงตามมา เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย เราบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยการระวังจิตระวังจิตใจของเราเนี่ย จากความชั่วความไม่ดีไม่งามต่างๆความชั่วความไม่ดีไม่งามต่างๆนั้นหรือบาปต่างๆนั้น